ขออะไรนะ
เฮ้ย หนุ่ย
ไทยแลนด์ JP ทัวร์ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์ ครับ
ครับผม
วันนี้มาที่วัดหางเสือครับ ตรงนี้อยู่เขตอะไรเนี่ยนครหลวงหรือบางปะหันบางปะหันดิ
น่าจะ นครหลวงแล้วมั้ง
เหรอ
มันเขตติดต่อนครหลวงอะ
อ๋อ วันนี้เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับ ที่เรามาที่วัดหางเสือนะครับ
ครับ
เจดีย์นี้มีคนขุดมากเลยนะครับ เป็นโพรงนะเป็นโพรงเป็นอะไรคือขุด
เมื่อกี้เราดู ไม่ไม่น่าจะเป็นเป็นเรื่องธรรมดาไม่น่าจะ ชำรุดโดยธรรมชาติอ่ะ
อย่างนี้เอาของแผ่นดินไม่ดีนะพวกเราไม่ดีนะครับ
ไม่ดี
เดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ครับ ตามไปรับชมกันครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูด้านในกันไป
อ่ะพี่เชษฐ์ประวัติเป็นไงบ้างที่นี่
ประวัติก็
อืม
น่าจะเป็นวัดที่นี่กลางน่าจะกลางทุ่งเลยอ่ะเดียว
ใช่อยู่กลางทุ่ง
ครับ
มีการขุดเจาะนะครับ
อืมเจดีย์เป็นที่เป็นธรรมดา
เนาะ
น่าเขาเขาคิดว่า ในเจดีย์ก็มีทรัพย์สมบัติ
อืม
ฝังอยู่
แต่เอาไปไม่ดีหรอกครับเนี่ยเนี่ยดูโพรงพี่เชษฐ์ไปเข้าไปใกล้ๆ
ไม่น่าจะก่อนโดยธรรมชาติดูนะ
ครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีอะไรนะตีหนึ่งมั้งเนี่ย มาสำรวจตอนตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่งตีหนึ่ง โอ้โหตรง
โอ้โห
เป็นฐานดูดิฐานฐานสิ่งมาเนี่ย
โบเลยตากล้อง
นี่ข้างล่างทลายหมดเลยนะ
ใช่
ดูได้โบเจาะเจาะทุกมุมเลยอะ
โอ้โห
บนด้วย
นี่ถ้าเอานี้ออกโคตรเลยเนี่ย
แต่ไอ้ตรงบนนี่ครับที่เอาพระพุทธรูป
อืม
น่าจะตั้งอยู่ในไหนใช่ป่ะนะ
นี่เขาขุดหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยช่องนี้น่าจะเป็นพระพุทธรูปตั้งขึ้น
ใช่เหรอ
เนี่ยเอาเออไว้ตั้งพระพุทธรูป
อ๋อเป็นพระยืนเหมือน
แต่ข้างล่างเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย
เหมือนวัดอะไรนะที่ที่เราไป อี พี ที่วัดพระนอนอ่ะใกล้ๆวัดพระนอนวัดอะไรวัดหัวเมือง
อ่า วัดวัด เออผมเมืองวัดวัดพระธาตุอะไร
หัวเมือง วัดพระธาตุนั่นแหละ
ไอ้จากมันใช่พระพุทธรูปไม่ได้เลย
เดี๋ยวลองลองไปดู
เดี๋ยวลอง รอบ
โอ้นี่นี่
อ๋อน่านะพุทธรูป
หินทรายพระพุทธรูปหินทรายงั้นเลยเนี่ยยังไม่ให้เห็นนะ
ๆอ๋อนี่หินทรายนี่
ลองไปดูดิ
แสดงว่าตรงนี้อาจจะเป็นวัดวัดล้อมรอบนะ
ครับ
ใช่ครับ
เจดีย์ใหญ่มากเลย
เป็นวัดล้อมรอบ
เจดีย์ใหญ่อ่ะ
ใหญ่ใหญ่
โอ้ขึ้นไปแล้วไปดูการขุดเจาะ
ไหนขอกล้องหน่อยครับ
เดี๋ยวครับ
ฮะ
สาธุ
เนี่ย
ไหน
ครับตรงนี้ ไม่ได้
ไหน
ลองมาดูหินทราย
โอ้โหเขาขุดหมดเลยเนี่ย
แสดงว่าตรงช่องเนี้ยมีพระเก่าจริงเขาขุดให้ดูดิ
ใช่ไหมมีพระเก่าเนาะ
รอยขุดหมดเลยเนี่ย
เออ
น่าจะได้พระกันไปแล้วครับ
เป็นสภาแล้วขุด
เป็นเรื่องธรรมดาคือว่า
ฮะ
ขุดเป็นสภาเหรอ
เขาคิดว่าเป็นไอ้นี่ไง
ขุดน่าจะขุดนานแล้วปู่รอยขุดนานแล้วเนี่ย
ถ้าขุดลึกอีกหน่อยมีกิจสิทธิ์ตุ๊ดได้เลยนะดูดิ
ใช่เนี่ยอันเนี้ยถ้าเสาเนี้ยยึดยึดเนี่ย เนี่ยเสาเนี้ยยึดหายไปเนี่ยยุ่งเลยเนี่ยโค่นเลยเนี่ย ข้างบนก็เจาะโอ้โหพี่เชษดูแล้วอะ
โดนเจาะ
ใช่หมด
โดนเจาะหมดเลย
เนี่ยพระพุทธรูปหิน
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูพระพุทธรูปที่หินทรายเนี่ยดูเลยยังยังหลงเหลือเยอะนะ
ไหนพี่
นี่แถบนี้ทางตะวัน
ตรงเดียวกันเลย
ทิศ
โอ้นี่เป็นหินหิน
ทิศนี้ทิศอะไรครับ
ถูกตัดหมดอีก
เออ
ทางนี้ก็คือหินทรายหมดเลยนะพี่ใช่ไหม
ครับ
ที่หล่น
นี่
ที่หล่นมา
นี่ยังไม่ใช่อันนี้หินทรายเนี่ยเนี่ย
โอ้โหโบราณสถานที่นี่นะครับ
เดี๋ยวถ้าลึกเดี๋ยวถ้าดีว่าแกนกลางยังลึกแน่นอยู่นะมั้ย
อืม
เพราะไม่นั้นสุดเลยนะ
เนี่ยทราบว่าหักพัง
แล้วมีก็เสี่ยงกันนะ
ด้านนี้เป็นด้านหน้ามั้ง
ตัดนี่องค์พระหรือใบเสมาดูดิ
องค์พระพี่อันนี้น่าจะด้านหลังด้านหลังขององค์พระ
อ๋อนี่ก็ใช่
อ่า
เป็นหินทรายหมดเลย
อันนี้มันน่าฐานปนละ
น่าจะถามรอบ
ปนละปนละ
อ่าผล
อันนี้ไม่ใช่หินทราย
ไม่ใช่
อันนี้หินทราย
นี่นี่หินทราย
ครับ
มันมานะขุดแค่แฉลงเจาะไปนะเราจะ
เนี่ยรอยเหมือนแฉลงแจะเจาะงัดหมดเลยนะ
นั่นเนี่ยใช่ใช่ใช่ว่าคนขุดกันไง
แล้วพวกนี้น่าจะมีของมีวิชาหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมพี่ เขาสะกดไง
ครับ
จริงๆต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่องค์พระนี่
คือตัดเหรอมีร้อยตัดนี่
นี่นี่นี่องค์พระองค์พระ
เนี่ยเราพาท่านผู้ชมมาให้ดูพระพุทธรูปซากพระพุทธรูป
ทุกด้านเลยหรือเปล่า
อ่าชำรุดหักนะครับ
ทุกด้านเลยมั้งเนี่ย โอ้โหตรงนี้ขุดเยอะกว่าเลยเนี่ยพี่ปูนี่ปู
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมเราอ้อมไปด้านหลังดีกว่า
ที่ดีที่ดีใหญ่
นี่โอ้โหพี่เชษ
เจดีย์ใหญ่มากเลยอะสมมุติ
พี่เชษมาหน้ากราบมากเลยอันนี้นี่
ครับ ครับ
ผมเห็นแล้วขนลุกเลย เนี่ยพี่เชษเนี่ย นี่
เออ
พี่เชษนี่
เจดีย์เนี่ยนะถ้าใครมากราบไหว้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวเลย
ใช่ ขอพรได้
เออขอพรได้ เห็นพระพุทธรูปอย่างเงี้ยยังคงความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ
เนี่ย
เหลือแค่นี้ก็ยังศักดิ์สิทธิ์โอ้โหตรงนี้ขุด
ถึงชำรุด ด้านหลังก็มีครับน่าจะล้อมรอบเจดีย์เลยครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมลงมาละข้างๆอีกวะ
ตรงไหนพี่
นี่ครับ โอ้ใช่หมดเลยนะครับในหินทราย
ตรงนี้เป็นวัดแบบเก่าเฮ้ยพี่ดูลายนี่ นี่ดูลายเนี่ย
อ่า การปั้นสมัยโอ้โห
ลายเก่า โหดูปั้นดิ
เขาบอกว่า
ฮะ
น่าจะถึงอยุธยาตอน ตอนกลางเลย
ตอนกลางเลยใช่ไหม
ตอนกลางลึกเลย
โหเจดีย์สูงเลยนะพี่เนาะ
ศิลปะเห็นไหม อ่า
สูงมาก
ฐานสิงห์ หรือฐานสิงห์เอาไว้ตั้งเอาไว้พระอ่า
อ๋ออันนี้คือช่องที่ไว้ใส่พระน้องเนี่ยใช่ไหม ช่องที่ไว้ใส่พระเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โหพี่ตรงนี้เขาขุดปู
ปูนี่ตรงนี้ขุดเป็นโพรงเลย
ปู ตรงนี้ขุดแบบลึกมาก
โอ้โห
ฐานนี้คือขุดโบไปเลย
แสดงว่ามีน่าจะมีทรัพย์สมบัติเยอะมากเนี่ย เพราะขุดขนาดเนี้ย
คงได้พระได้อะไรกันไปเนาะ
นะครับ
โอ้โห
แต่ระวังเหยียบนะ
อืม
อืม
ขอมาทำไม
แต่อืม นี่นะครับ เราพาท่านผู้ชมมาให้ดูร่องรอยของการ เจาะ ขุดเจดีย์นะครับ เห็นไหม นี่ทีมงานเรามาสำรวจให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
โหข้างบนนี้ข้างบนนี่ก็ขุดหมดเลยพี่
เออถ้าเจาะเจาะยันอ่าตัดมันเป็นห้องห้องมันนะดูดิ
ใช่เป็นห้องห้องใช่เป็นห้องห้องพี่
เป็นห้องเลยนะ เออ
แล้วขุดหมดเลย
โอ้จด น้อยคนนะครับที่ที่เขามีโอกาสได้เข้ามาเดี๋ยวเราทำให้ เอฟ ซี เราพวกเราได้เข้ามาได้รับชมกันนะครับ
นี่แหละฝากติดตามไว้ด้วย
ครับ
นะครับ โอ้โห หมดเลยขุดกันหมดเลย
นี่รอยรอยปั้นรอยแกะเห็นไหม
ใช่ขุดหมดเลยพี่ไปเดินลองรอบรอบนู้นนะพี่
ศิลปะแบบ ครับ
ดูรอบๆไป ลงข้างล่างก็ได้พี่
เดี๋ยวเราเราไปชมด้าน ทีมงานเราอีกชุดหนึ่งไปสำรวจด้านด้านหน้าไง
อ่าด้านหน้า
เดี๋ยวเรามาด้านหลัง ตรงนี้เป็นโคกอีกนะจะเป็นเจดีย์อีกเปล่าเนี่ย
ใช่ไหม ก็เป็นบริเวณบริเวณวัดไหม
มีมีสึก ครับ มีโคกนะครับเราพบโคกอีกแล้วเนี่ยนะ
มีคนเอาวัวมาเลี้ยง
ไหน
เนี่ย ก็มีขี้วัวขี้อะไร
อืม ตรงนี้เป็นกลางทุ่งเลยนะ
กลางทุ่งอยู่กลางทุ่งถึงว่าโดนเจาะเนาะ
กลางทุ่ง ครับ
ไกลไกลไกล บ้านคนอะไรเงี้ยพี่
รัดโอ้โหเราต้องขอมาอภัยนะพวกหินมรรูปหินทรายยังจมจมดินอยู่มีมีนะครับ
อืม ใช่ อาจจะเหยียบนะครับ
ครับผมเราก็ไม่อยาก
อันนี้ก็เป็นอีกด้านอีกรอบหนึ่ง อ๋อนี่อยู่ได้เพราะต้นโพซะมั้งเนี่ยพี่
ครับ
ต้นโพเขาก็รัดไว้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ
อ่า ครับ
วัดหางเสือก็มีเหลือ
วัด วัดหางเสือ
เหลือแค่เจดีย์เนี่ยอันเดียวเนาะ
โอ้เจดีย์ถือว่าก็ยังพอให้ลูกหลานได้เห็นนะ
ยังสมบูรณ์อยู่ ใช่ใช่
ดูนี่นี่นี่อีด้านด้านอีกข้างเอง
อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะครับ
ครับผมตอนนี้เราไม่ได้เรา ไม่รู้ว่าทิศเหนือทิศใต้ตรงตรงไหนเลยเพราะมันอยู่กลางทุ่งครับเหมือนกันหมดเลยมืดตื้อหมด ครับ
ผมพาขึ้นไปรับชมนะครับ อาจจะเหยียบอะไรไปขอสมาอภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้โหนะครับ
โหพี่เชษอันนี้เหลือแค่หน่อยเดียวนะพี่
เออ
โอ้ย
อะไรอะไร
ตกตุ๊กแก
ลูกแกเอาอีกแล้วครับ
ตกใจ
นี่ครับจุดเราไปทุกที่เจอตุ๊กแกเจ้าที่ทุกที่เลยครับ
ตกใจพี่
เออตกใจครับ ฝันอ่อนนะฝันอ่อน
ขุดหมดเลย
เออ เป็นธรรมดานี่ครับ
หูหนามแมงดอเลยเนี่ยพี่
ที่ผู้ลื่นแล้ว
ผู้ล้มทับอยู่ข้างบน
เหรอ
อ้าว
เขาแต่ต้องดอเต็มเลยหักตาเต็มเลย
แต่มือ
โอ้โ
อ้าว
เขาเลย
หครับพอปู่ตัวนี้โดน
แทงไม่
ย่ามสามขุมโดนหนามแมงดอแทงไปแล้วครับ มัน
ไม่เห็นท้องเลยนะ
ล้มทับเลยครับ
ฮะ
ล้มทับเมื่อกี้ปู่ ในตัวเลยนะ
ลองดูพี่
อืมตุ๊กแก โอ้โหพี่ตรงนี้เหลือน้อยเดียวเนี่ยวางไว้ไม่กี่อันเองอะ
ระวังนะ
อืม
อิฐอะ
ที่ปู่ล้มทับเต็มเลย
อ๋อ
อ๋อมีสี่ มีอันนี้สี่ด้านเลยนะพี่
สี่ด้านเนี่ยเออวางพระ
ที่วางพระนะ
แล้วบนนู่นอะไร
อืม ข้างบนก็มียอดมีฉัตร
อ๋อยอด
หักหมดแล้ว
เขาไว้ทำทำสิ่งเอาไว้ตั้งเลยนะฮะ
ใช่หักหมดแล้ว
หลังหนาม ประกวดด้วยหนามไม่ดอน
นี่อิฐอิฐอิฐยังมีเลยตาเนี่ยดูดิ
ใช่
เนี่ย
เป็นอิฐเก่าหมดเลยพี่
ตามพื้นเกลื่อนหมดเลยนะ
ใช่
ใช่หมดเลยครับเนี่ยบริเวณวัด
ก็เป็นบริเวณวัด อันนี้เขาก็สไลด์ลงมาแล้วนะนี่ก็เป็นด้านหน้าที่เราเดินขึ้นไปตะกี้นะครับ ประมาณนี้
ถือว่า เออยัง สำหรับผมนะ ยังมีคุณค่ามาก
ว่าไงพี่ ใช่
และ
น่าอนุรักษ์ไว้เนาะ
อ่าครับ
กรมศิลป์ก็ยังเข้ามาไม่ถึงเหรอพี่
เออน่าจะมีการมาสำรวจแต่คือว่า
ไม่เห็นมีป้ายไม่เห็นมีป้ายมีอะไรเลย
ป้ายกรมศิลป์เหรอเออไม่เห็นเหมือนกัน
อืม ไม่เห็นผมว่าไม่เห็น
แต่เขาเขาน่าจะมาสำรวจแล้วล่ะเพราะว่ามันมีแต่มันมีการขุดเจาะไงเขาเลยนึกว่า ครับผมนี่นั่นนะเป็นป้ายโครงการ ครับ
ยอดจริงๆน่าจะสูงขึ้นไปอีกพี่
อ่าสูงนู่นน่าจะยอดไม้ทะลุนี่แค่ยอด
เนาะ
มันหักพังทลายลงมา
ใช่ใช่ นี่นะครับเจดีย์วัดหางเสือนะครับวัดหางเสืออยุธยา
ครับผม มีหลวงหลวงพ่อวัด
วัดอะไรพี่
หางเสือ เมื่อกี้
อืม
ผมไปกราบไหว้มา
อ๋อนี่ใช่ไหมพี่
ครับ
อ่ะลองดูลองดูอันนี้เขาน่าจะสร้างใหม่เนาะ
ครับ
หมอ
ครับ
หมามแทง
เอาเมื่อกี้ปู
โอ้สำเร็จชาญแล้วดิ
เดี๋ยว
แทงไม่เข้า
ปูล้ม
แทงไม่เข้าอ่ะนี่
น้ำน้ำมังดอปู
นี่
น้ำมังดอมันอันตรายนะแทงไม่เข้า
โอ้โหปูล้มใส่หนามแมงดอ
โอ้แทงไม่เข้าเลย
ก็เขาล้มทั้งตัวไปเลย
อ้าว
เฮ้ย
กระสักเต็มโตเลยปูปูทะลุชานแล้ว
ต้อง ต้อง
นี่หาโกหก
ต้องดูให้ดีนะมันบ่งมันมันดูดเข้าเนื้อนะ
หนามแมงดอล้มทับ
ไม่มีก็นี่ก็ปู่ดูดิอ่ะก็นี่ก็เลยเนี่ยก็เห็นคมไปเลยนะเข้าไปเลย
น้ำมังดอ เนี่ย
ลงกระพันชาตรีไม่เข้า
เออเฮ้ย
อืมแหลมโจ๊ะเลย อ้าว
หลวงพ่อหลวงพ่อเสือคุ้มครองหลวงพ่อเสือ
อันนี้หลวงพ่อเสือเหรอ
หลวงพ่อหางเสือคุ้มครองครับ ชื่อเหมือนชื่อวัดเลย
อ๋อนี่ไง
อ่า
หลวงพ่อหางเสือนี่ชื่อวัดหางเสือนะครับอันนี้เราสร้างใหม่นะครับ
ตัดคิดว่าเอาพระพุทธรูปที่ชำรุดมาสร้างไหม
ใช่ผมมีความความคิดว่าเขาน่าจะสร้างครอบไป
ใช่ อ่าใช่เพราะว่าพระพุทธรูปอ่าซากพระพุทธรูปยังอยู่เยอะนะ
ใช่
ที่เราเดินสำรวจดูอ่ะ
คือต่อให้หักเนี่ยเรามาปั้นใหม่หรือมาครอบใหม่ก็ถือว่ายังศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
โอเค
ก็ตัดคิดดูดิแค่มีแค่ชิ้นเดียวหน้าตักเนี้ย
อ่ะ
ไปเข้าฝันพระให้มาซ่อมอ่ามาบูรณะได้อ่ะคิดดูอ่ะ
อืมศักดิ์สิทธิ์เนาะ
รุ่นใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ ก็นึกดูแล้วกัน
ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับช่องไทยแลนด์
ครับ
JP ทัวร์ เพราะว่าผมก็ต้องทำคลิปอนุรักษ์วัดแบบนี้นะครับให้
อ่า ครับผม
มาสำรวจให้ดูนะครับ
บางคนเขามาสำรวจกลางวันเราสำรวจกลางคืนครับคือให้รู้ไปเลย
<laughs> มาตอนตีหนึ่งนะครับ
ครับ อ่าครับ
ก็จะมากัน สามสี่คนนะครับ ทีมงานนะครับ ก็มีทีมงานนะครับ
ครับ <coughs> นั่งครับปั๊ม
มีผู้คอ
ทอง
ตอนนี้พ่อปู่เจอหนามแมงดอไปแล้วครับ
เจอหน้าแมงดอเขาแล้วปู่
แสดงไม่เข้าเลย
หนามคัด อ่า
ยังไม่เข้าจริง
ช่วงกลางมันโบว่าช่วงของที่สมบัติสมบัติอายุช่วงกลาง
อืม ฮะ
อ่าครับโบเนี่ยช่วงช่วง
นะ นะ
ใช่ใช่แต่ตรงงู้นน่ะลึกบุงเลยตอนที่ผมเข้าไปถ่ายตะกี้เนี่ย
นู้นนะนะ ลึกลึกมากเลยแสดงว่า ตรงนั้นน่ะลึก
ช่วงกลางช่วงกลางจะเป็นเนี่ย เนี่ยถ้ามีโพรงนะ
อ่ะ
ตรงขึ้นขึ้น
ยืนเนี่ยคำยังไงเจอพระงั้นเนี่ยจะวางตามหลืบนะ
อ๋อ
จะวาง
โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้วัดหางเสือนะครับ
ตัวจะปวดบ้าง
นี่อยู่ตรงไหนนะพี่หนุ่ยเวลาขุดเข้าไปเนี่ยตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเมื่อกี้ผมเดินไปดูมาแล้วมีที่ขุดอ่ะคือขุดมาเยอะมากนะครับ แล้วพี่หนุ่ยว่าอยู่ตรงไหนถ้าเขาขุดพระไปเนี่ย
พระละมุดเราเข้าไปนะตัวเราเข้าไปยืนนะ
อ่า
แล้วในในเจดีย์อิฐมันไม่ใช่วางเรียบมันจะว่าเป็นชั้นพันนะแตะตรงไหนพระทั้งนั้นเนี่ยพระแก้บนสนิมแดงบ้างพระชัยวัฒน์ตรงนั้นตรงนั้นแหละครับเพราะ เพราะมันมีเด็กข้างบ้านเคยขุดอยู่มันแต่เขาว่าธรรมากินไม่ขึ้นแล้วมันมันของวัดเนี่ยของธรณีสงฆ์ธรรมากินไม่ขึ้นได้ไปเอาไปขายเป็นเงินเป็นทองทั้งหมดธรรมากินก็ไม่ขึ้นไม่ได้หรอก ศักดิ์สิทธิ์
ถึงว่าตรงตรงช่องแถบโน้นอ่ะ
เพราะ
ตรงช่องแถบโน้นถึงว่าทำไม คือเป็นรอยแบบยืนเลยที่ผมเข้าไปถ่ายเห็นปะ ที่ผมยืนอ่ะ
ยืนแตะตรงไหนพระทั้งนั้นเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะ
เพราะเราเข้าไปยืนมันจะเป็นชั้นนะกลางๆไงมันเดี๋ยวมากสมัยก่อนมันอยุธยาเราแตะมือค้ำไงมันจะเจอพระชัยวัฒน์มั่งพระพระแก้บนสนิมแดงเขาจะไว้ตรงนั้นเนี่ย
ยืนยืนแต่อะไร อ๋อ
นะเป็นหลืบทำไปพระทั้งนั้นเนี่ย นั่นแหละพระสนิมแดงพระแก้บน
อืม ก็เป็นสถานที่เก่าอีกที่นึงนะครับ ที่เรามาสำรวจนะครับ
เหลือไม่เหลือ
วันนี้ก็ทีมงานเราก็พาสำรวจรอบบริเวณเจดีย์เลยนะ
ใช่
ก็เจอร่องรอยอะไรมั้ง
การขุด
นะครับ
ขุดทั้งนั้นเลยเจดีย์นี้
ครับ
เขาอยู่กลางทุ่งไงพี่ อยู่กลางทุ่งเขาก็เลยไม่ค่อยมีคนมาดูแล
เป็นเป็นธรรมดาครับ
มีคนมีคนผ่าน เนอะเสียดายวัตถุโบราณที่นี่นะครับ
อ่าแต่ยังมีหลงเหลือเนี่ยยังถือว่า
ยังมีรูปหินทรายเห็นอยู่เนาะ
อ่า
มีพระพุทธรูปหินทรายให้เห็นอยู่นะครับ
หินทรายเจดีย์
ใช่ ก็มี
ถือว่ามีคุณค่านะ
ใช่ ก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูนะครับ
คุณค่ามาก ครับ
วันนี้ก็ทีมงาน JP ทัวร์ก็สำรวจนะครับ ที่วัดหางเสือนะครับ อยุธยานะครับ
ครับ
อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าเราไปที่ไหนอีกก็อัปโหลดให้เรื่อยๆนะอัปโหลดให้ดูเรื่อยๆ
ครับ
วันนี้ทีมงานนะครับสี่ท่านเหมือนเดิมครับ
ได้
หมอตั๊ดสิงห์บุรีนะครับ ปู่คอนนะครับ แล้วก็มหาหนุ่ยแล้วก็พิเชษนะครับ
ครับ
แล้วน้องเบียร์ตากล้องนะครับ
ก็ ครับ
วันนี้เราทั้งสี่ท่านขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ไม่ภารกิจลาบเลย